หลังข้างหน้าส่งดึงๆพี่น้องปลาเอียง โอ้ยพุ่นกระถือพี่น้องต่อกันเลยไหมครับสามเลยไหมครับนี่ โอ้ หลังพุ่นพี่น้องพุ่นน่ะดิ้นอยู่พุ่นหลังนี้ก็ถือครับ เอาอีกแล้วพี่น้องหลังนี้ปลาตองอีกแล้วครับ สี่หลังซ้อนพี่น้อง นี่ครับเลี้ยงมาเลยครับนี่ หลังนี้คือของครับพี่น้อง หลังนี้ใส่ยัง โอ้ตัวนี้พี่น้องป๊าด พี่น้องเอ้ยบานนี้ พุ่นน่ะแม่ครับ ป๊าดพี่น้อง โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง พ่อกับคนบ้านโคกคือเก่าครับพี่น้อง พาพี่น้องลงทงหาอยู่หากินคือเก่าครับมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศจังหน่อยพี่น้องพาพี่น้องมายามเบ็ดราวเนาะครับ ทางบ้านผมเอิ้นเบ็ดเผือกครับนี่ ใส่ไว้แต่มื้อวานนี่พี่น้อง ว่าสิใส่เบ็ดคันก็ใส่บ่ได้ดอกพี่น้องน้ำขึ้น บ่มีหม่องใส่ครับ น้ำใจน้ำมัน เราฟังก็มีแต่ปลาพี่น้อง หาหม่องใส่ยากครับก็เลยได้มาใส่เบ็ด เผือกนี่ล่ะพี่น้อง ไปครับไปเบิ่งครับ ที่ได้จักโตจักแต้มบ่พี่น้อง เอามาฮอดแล้วครับพี่น้องนี่ล่ะเบ็ด เผือกเฮาพูนแล้วครับยาวพุ่น พูนครับไปฮอด โกยูคาพุ่นพี่น้อง ไปครับไปเบิ่งครับ นี่คือส่งดึงๆพี่น้อง อยู่บ่ครับนี่ โอ้ยคือของคักแท้ครับนี่ โอ้อยู่ครับพี่น้อง โอ้ปลาตองครับนี่ โอ้ตายยากเด้อพี่น้องขี้เหงื่อไทยนี่โอ้ย โอ้ปลาตองตัวใหญ่เลยครับนี่ เตรียมแล้วพี่น้อง เอาปลดกันครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่เลยครับนี่ ยังมีกระลอนครับ หลังข้างหน้าติงๆ พี่น้อง แม่นบ่ครับ โอ้ บ่แม่นพี่น้อง หลังข้างหน้าส่งดึงๆ พี่น้องปลาอิหยัง ปลาหยังล่ะพี่น้อง ปลานางครับนี่ คือตัวน้อยตัวย้อยแท้พี่น้อง กินเลิกซ้ำครับนี่ ปล่อยก็บ่ได้ดอกพี่น้อง ปลดกันครับ หลังนี่หล่อนพี่น้อง หล่อนเบิดพี่น้องบ่ค่อยถืก ยามแล้วเราห้าวหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งอีกห้าวหนึ่งครับนี่ โอ้ย มิดพี่น้อง ปลาอิหยังเลยพี่น้องหนักๆ ปลาตองอีกแล้วครับนี่ ตัวงามอยู่พี่น้อง ปลดกันครับ เรียบร้อยครับนี่ เปียวตัวนี้พี่น้อง โอ้ย พุ่นกระถืกพี่น้อง ต่อกันเลยไหมครับ สามเลยไหมครับนี่ โอ้ หลังพุ่นพี่น้อง พุ่นน่ะ ดิ้นอยู่พุ่น หลังนี้ก็ถืกครับ โอ้ ห้าวนี่ถืกดีเด้อครับนี่ ปลาตองมีแต่โตงามดีครับพี่น้อง เรียบร้อยครับนี่ ไปตัวนั้นอีกพี่น้อง โอ้ สามหลังต่อกันเลยแม่ครับ ตอนนี้จะปลาตองพี่น้อง โอ้ โอ้ มาแล้วครับ โอ้ โอ้ หลุดซะพี่น้อง เรียบร้อยครับ เอาอีกแล้วพี่น้อง หลังนี้ปลาตองอีกแล้วครับ สี่หลังซ้อนพี่น้อง นี่ครับ เลี้ยงมาเลยครับนี่ หลังพุ่นกระดึงดีครับพุ่นน่ะ เอาแต้มนี้ก่อนพี่น้อง โอ้ หมานๆ ครับเช้านี้ ปลาตองมีแต่โตงามไหมครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ หลังนี้คือของคักแต่พี่น้อง ของอยู่ไสล่ะ โอ้ ตัวนี้พี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ้ย บาดนี้ พุ่นน่ะแม่ครับ ป๊าด พี่น้อง โอ้ ปาดพุ่นน่ะพี่น้อง ตัวนี้แม่ โอ้ เพียครับเบิ่งแต่สันหลังโลดพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง พุ่นนะครับ หลังนี้เป็นไดพี่น้อง หลอนครับหลังนี้ หลอนครับพี่น้องนี่ก็ได้ ใกล้เบิดแล้วครับฮอดหลัก หลังสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้พุ่นครับหลังสุดท้าย หลังนี้หลอนครับ โอ้ย หลอนครับหลังสุดท้ายก็ได้ ไปครับไปสรุปผลงานทั้งฟังบุละครับพี่น้อง โอ้ยถ่ายยากเด้อครับ มุมกล้องอาจบ่ดีเด้อครับพี่น้อง ขี่เหือถ่ายยากไหมครับ เอามาฮอดฟังแล้วพี่น้อง มาเบิ่งผลงานเนาะครับ นี่แหละครับผลงานเบ็ดเผือก เบ็ดราวของพี่น้อง ใครอยู่ครับหมานอยู่ครับนี่ มีแต่ปลาตองครับพี่น้อง ไปเชื่อมกับ 2-3 ตัวพี่น้องตัวนี้น้อย ปลาตอง8ตัวครับ ตัวนี้พี่น้องโอ้ย บ่2 โลอยู่บ่ครับนี่ใหญ่คักครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง พอได้ลาบ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อครับซอยเบิ่งซอยลุ้นซอยเชียร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพอแล้วครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเรื่อยทุกท่านครับ สวัสดีครับ